โรนัลโดประกาศพร้อมบริจาคเงินให้ไทยจัดซีเกมให้ดีกว่านี้ ผมพร้อมบริจาคเงินเพื่อให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมได้อย่างเหมาะสมยิ่งขึ้น คำแถลงที่สร้างความตกตะลึงให้กับวงการกีฬาทั่วโลก ในขณะที่เกิดเรื่องอื้อฉาวมากมายเกี่ยวกับการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ในประเทศไทย ตั้งแต่เรื่องอาหารไม่เพียงพอ สถานที่จัดงานที่ไม่เหมาะสม ไปจนถึงระบบรักษาความปลอดภัยที่ไม่มั่นคง คริสเตียโน โรนัลโด ได้ออกมาพูดอย่างไม่คาดคิดว่าซีเกมส์เป็นเทศกาลกีฬาระดับภูมิภาค หากสภาพแวดล้อมไม่เหมาะสม ผมพร้อมที่จะมีส่วนร่วมเพื่อทำให้สิ่งต่างๆดีขึ้น คำแถลงดังกล่าว สร้างความฮือฮา เพราะเป็นครั้งแรกที่ซูเปอร์สตาร์ฟุตบอลระดับโลกเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ สื่อต่างประเทศวิเคราะห์ว่าโรนัลโดชื่นชอบวัฒนธรรมไทยเป็นอย่างมาก เขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับศิลปินไทย โดยเฉพาะลิซ่า และเขามีคุณค่าสูงต่อการแข่งขันกีฬาอย่างยุติธรรม นักข่าวชาวโปรตุเกสกล่าวว่าโรนัลโดติดตามข่าวการถอนตัวของกัมพูชาจากการแข่งขันซีเกมส์ ติดตามข้อร้องเรียนของนักกีฬาเกี่ยวกับอาหาร และเขารู้สึกตกใจอย่างแท้จริง ดังนั้น CR7 จึงเสนอที่จะบริจาคเงินส่วนตัว เพื่อให้ประเทศไทยสามารถปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อให้แน่ใจว่าการแข่งขันซีเกมมีมาตรฐานระดับสากล ทีมไทยรู้สึกประหลาดใจที่นักกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ฟุตบอลออกมาพูดปกป้องพวกเขา แฟนบอลไทยต่างไม่พอใจ โรนัลโดใส่ใจซีเกมส์มากกว่าผู้จัดงาน ถ้าผู้เล่นยุโรปยังคิดถึงซีเกมส์แล้วพวกเราล่ะ หลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังถามว่าการแข่งขันซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม เสื่อมโทรมลงถึงขนาดที่ดาราต่างชาติต้องเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วหรือ